เอาขวาเจาะขาเฮ้ยยัง ดูมันทำ ดูมันทำ เปรี้ยงตัวเท่ากีตา เอาเดี๋ยวทำได้ทำไปทำได้ทำไป ตัวเท่ากีตาทำได้ทำไป เอาให้อยู่นะเฮ้ยเฮ้ย
พิษรักสับเพชรแววเอาต่อยเพชรเอาว่าไปแทงขวาซ้ายเอาเตะได้เตะไปอย่าบวกนะ แทงขวาเอาต่อยลำตัวเฮ้ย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 ต่อยลำตัวเฮ้ยเฮ้ยอย่าตัวแข็งนะ เฮ้ยต่อยลำตัวเอาเฮ้ยเฮ้ยต่อยขวาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยต่อยลำตัว
บริหารสายปกครองนี่มากันพร้อมหมดเลยครับวันนี้ของพี่น้องชาวตำบลป่าเศร้า มา แข้ง ถีบ ถีบ สั้นครับแต่เตะเกือบถึงปลายคาง ดูครับหายไปมาหลายเดือนครับแต่ของพิษรัก ช่วงหลังๆนี่เล่นเอาทีเด็ดเป็นทีเข็ดไปแล้วครับ ยิบ อ้าวดูครับอีดอกอีแดะอีดอกอีแดะเดี๋ยวเถอะ ทำเป็นเล่นนะแก อ้าวขวาเจาะขาเฮ้ยยัง ดูมันทำ ดูมันทำ เปรี้ยงเฮ้ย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 เอาเลยเฮ้ยมา เอาให้อยู่นะเอาให้อยู่นะ ถ้าเอาไม่อยู่แกจะอยู่คนเดียวพิษรักเพชรแวววาว ปับปับ ตัวเท่ากีตา เอาเดี๋ยวทำได้ทำไปทำได้ทำไป ตัวเท่ากีตาทำได้ทำไป เอาให้อยู่นะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเถอะเจอหมัดเพียงไฟมันจะหนาว เดี๋ยวรู้เรื่อง มาตั้งลำแล้วเพชรว่าตั้งลำแล้วขวาลำตัว ขวาลำตัวถีบถีบอย่าเข้ามาไม่ชอบเอาถีบเดินเตะขา มันเขี้ยวเตะซ้าย เตะได้เตะไปไม่เจ็บเตะได้เตะไปไม่เจ็บ ไม่เจ็บเจ็บปักตี ปักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ็บเอา ปักเอาลำตัวเฮ้ยซี่โครงซี่โครงตี ตี เอาให้ได้เอาให้อยู่นะไม่อยู่แกอยู่แล้วเอาฟันฟันปักเอา ปักเอาเฟเอา มันเขี้ยว ตัวเท่าขี้ตาเนี่ยเอา
คู่หน้าจะเป็นผู้มอบอะไรก็ ท่านสจ.สกุลวันเอี่ยมสกุลบ้านเรา และท่านประธานสภาครับสด.สุริพรเอี่ยมสกุล เอานะ หายไปหลายเดือนครับ ร่างกายเป็นยังไง แต่รับรองว่าถ้าวันนี้เก็บเพชรแวววาวได้ก็ รายการเพียบเลยครับพิษรัก มาถ้าเป็นแต่ก่อนนี้ยังต่อยกันไม่ได้ครับ แต่ยังสดอยู่ต่อยลำตัวเอา ต่อยซ้าย สับซ้ายพิษรักสับเพชรแวววาวต่อยที่เราว่าไปแทงขวาซ้ายเอาเตะได้เตะไปอย่าบวกนะ แทงขวาเอาต่อยลำตัวเฮ้ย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 ต่อยลำตัวเอา บวกได้บวกล็อกไม่ว่าเอาให้มันต่อยลำตัวเตะจอล่างเอา เสียบพิษรัก สับเพชรแวววาว แตกแผลละพัน อย่าบวกนะ อย่า ต่อยลำตัวเฮ้ยเฮ้ยอย่าตัวแข็งนะ เฮ้ยต่อยลำตัวเอาเฮ้ยเฮ้ยต่อยขวาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยต่อยลำตัวเฮ้ยต่อยลำตัวเฮ้ยซ้ายเอาต่อยขวาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต่อยลำตัวอย่าบวกนะต่อยขวาเฮ้ยเอาเซเซ แข้งขวาเอา เตะจอล่าง อย่าหมดนะเอาโผล่มาเอากดมา แย่ อย่าหมดนะ
ขวาจออีกทีหนึ่ง เอาตบซ้ายเอาเฮ้ยแข็งแล้วเฮ้ยเริ่มจะแข็งตัวแล้วเฮ้ยพวกเรา เตะปักเอาไอ้ที่โมโหเมื่อกี้หายโมโหแล้วเอา ปักเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเราระวังตัว ระวังตัวปูกิ้วระวังตัว เดือดร้อนแล้วทะลองสัน ผู้ใหญ่ เวท เอาแล้วผู้ใหญ่เวทมองหาพวกแล้วหมดยก เอาแล้ว ผู้ใหญ่เวทก็ลอง อันสามกับจบไม่จบ พิษลัก แรงเพชรจะหึงเอาจอขาขวาเสียบ ยังได้อารมณ์อยู่ครับยังมีอารมณ์อยู่เอาปักหน้าปักหน้าเอา ตีกูได้มึงตีไปจะต่อยหน้ากูเตะขากูทีบเอาจิ้มตัวเฮ้ย ต่อยหมัด เข้ามากูต่อยหน้าเอาจึ๊กตีต่อยหน้า ตี อะไรอะไรอะไร ขอพันยางหลุด ขอเวลานอก นะ เราจะต่อยให้จุกแล้ว เดี๋ยวจะต่อยให้จุกแล้วปักเอาปักเอาเฮ้ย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 เจ๊เอาจ้วงเอาจุกเอาจุกไม่จุกจุกไม่จุกไอ้จุก แทงให้จุกก็ต่อยให้จุก ตีชึก เจ๊เอาจ้วงเอา แยกแยกหมดหรือไม่หมดหมดหรือไม่หมด หมดหรือไม่หมดไม่โมโหแล้วตอนนี้ เลิกโมโหแล้วผิดตัดหมัดตบเฮ้ยจึกเอาจึกเอาตี เทสับ สับยังฟังกรรมการบ้างไอ้หนู ทุบเดินเจาะขาต่อยหมัด ต่อยหมัดหมดไม่หมดหมดไม่หมดจุกไม่จุกจุกไม่จุก จุกไม่จุกจุกไม่จุก ยังไม่ตี เดิน เพชรแวววาวเพชรแวววาวตบเคาะหมัดหมัดเฮ้ย โดนไม่โดนหล่นไม่หล่นซ้ายเคาะลำตัวลำตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแข็งแข็งแข็งเอาแข็งแข็งจึกจึกตัวเอาตัวเอาเฮ้ยจุกไม่จุกจุกไม่จุกจุกไม่จุก ลวก แทง อันสามครับเลยอันสามแล้ว เร็วไวเร็ว เดิน ปะปะเอาเอ้ยพวกเราพวกเรา พวกเรา เอาแล้ว เอาแล้วงานเข้าบุงงิ้วแล้ว ของ สมชายลิสิตปลอถ้าชนะนะเราเอาไป1,000 28เอารายการขึ้นให้อีกวัดคุ้งวาลี มา ด้วยอารมณ์พิษรักแรงหึง
เอาละยกสี่เอาบนกันละโอ้สุดยอดแขกคุ้งวารีบูธามอเตอร์สวิตครับ แม่พอได้เอาเท
<laughs>
พร้อมด้วยท่านกำนันสมศักดิ์หอมเพียรครับ
ดูผู้ใหญ่เพชรผู้ใหญ่เพชรบอกสับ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 
ท่านนายกวินัย
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรไปเฮ้ย บุงวังงิ้วเร็วเสียเจ็บ เอายังไง หมดไม่หมดหมดไม่หมดเอาต่อยลำตัวเอาขีบเสียบเอาเฮ้ย ตีเอาเพชรแล้วว้าวโอ้โห อะไรที่แน่มันก็จะไม่แน่แล้วครับเจ้านาย บอกแล้วสภาพตอนนี้ต่อยกันได้อะต่อยลำตัวต่อยลำตัวเอาจะกระจี้อีกแล้ว หมดไม่หมดเอาทะเลาะกันดู
ไปตั้งหลักไก่เท่าไรทิศปักเอาบอกมึงแล้ว ว่าเอาให้อยู่ มึงก็ไม่ฟัง ทำไปดีดอกอีแดงนั่นเอาไว้เร็วพี่รักมา ปักเอาปึกเอาจึงเอา เอายังไงนะเอาเจ๊เอายังไงเอาไม่เอาปึกเอาเตะไม่ขึ้นแล้วเอา เจ็บตัวอีก โอ้ตาลาตาเจ้าเลยเขาเนี่ยสับขาอีก เอา จิ้มมัดลวกใจปีกตันเอาไปเป็นน้ำตาตาคนแบกกุ้งเลยเขาเนี่ยเอางานเข้าแล้วพวกเรา น้ำทะลักไปน้ำนั่นเข้าสู่ปุ่งนิ้วแล้วเอาปั๊บโอ้โห ไอ้พิษเช แย่ เอาแล้วเดิน กลับมาตั้งหลักใหม่เดิน เคาะชนะไป1,000เสียสมชายบอกเอาไป1,000ปักโอ้โหปักเอางานงอกแล้วคราวนี้พวกเรางานงอกแล้ว 2,000 เอาแดงพิษรักอาชีพ 2,000 2,000 พิษรัก เอ้ยอย่าว่า 2,000 เลยพี่ 3,000 ผมยังไม่ตกลงเลยตี เอ้ยเอ้ย กูว่าแล้วมึงเนาะ
กินกันที่สภาพร่างกายจริงๆบอกเลยเพียงแต่ว่านี่ต่อยบ่อยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังทำ เดี๋ยวเพชรโก้ได้ไปล้างตาแล้ววันที่29เนี่ย ผู้ชกเดี๋ยวให้แขกคุ้งวารีไปส่งมา แต่อาจารย์ปอนข้อใหม่เขาเอานะโปรโมเตอร์เขาเอานะเขาทักมาบอกแล้ว แข้งขวาเอา โอ้โห ในลูกอะไรอาจารย์อนุไอ้ลูกอย่างนี้ลูกอะไรอะ ต่อยลำตัวรวบอีกแล้ว โอ้โห แม่ เสียสมชายยิ้มแล้วลูกรักอะยิ้มแล้ว เฮ้ย หมดไม่เหลือนี่คนต่อยบ่อยกับคนไม่ได้ต่อยครับ ตีเชิดตะพัวรัว โอ้โห
โอ้โห จบเลยครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าแตกจริงไหมเดี๋ยวให้
เดี๋ยวให้พี่บุญธรรมตรวจก่อน แตกจริงไหมเดี๋ยวมารับตังค์ก็ตรวจได้เลยเอา เพราะสภาพร่างกายจริงๆ เอาสงบศึก เรียบร้อยครับโอ้
รถขนเงินกรุงไทยคว่ำ ตู้ ATM แตกเลยครับ ผู้ใหญ่เวทกับท่านรองสันบอกเซ็งเป็ดเลยพวกเรา เอาวาวเสร็จแล้วมาเอาตังค์นะแตกไหมนะวาวแตกไหม
เอาแตกไหมพี่ดูตรวจให้พี่ทำก่อนแตกไหม
วาวมาดูที่แตกไหมเอาแตกเอาไอ้
แตก พี่ทำแตก
พิษรักเดี๋ยวแกเอาจากเสียบุญธรรมไป1,000ส่วนไอ้วาวมาเอาจากเสียสมชายใน1,000